บอนนี่ใช้พลังจากผลปีศาจทำให้เธอกลายเป็นนิกะที่มีรูปร่างเหมือนกับลูฟี่ ในขณะที่ลูฟี่ทำท่าหัวเราะเหมือนกับตอนที่เกียร์ห้าถูกเปิดเผยครั้งแรก สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ของมังงะวันพีซ มีชื่อตอนว่าเป็นอิสระที่สำคัญคือการเปิดเผยร่างใหม่ของบอนนี่ และการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์โบราณที่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลย เริ่มเรื่องราวด้วยการที่หุ่นยนต์ยักษ์ที่กำลังจมลงในทะเล แต่ได้ลงที่เรือของกองทัพเรือ ทำให้เรือจมหลายลำ แต่หุ่นยนต์ยักษ์ก็นึกถึงแต่จอยบอย ต่อมาฉากก็เปลี่ยนกลับไปที่เกาะเอ็กเฮด หนึ่งในห้าผู้เฒ่า เจกาเซียแซตเติร์น มาร์คัสมาส และเชฟเพิร์ด จูปิเตอร์ กำลังดูหุ่นยนต์ยักษ์จมลงไป ฉากตัดมาที่ผู้คนจากเมืองต่างๆ กำลังคาดเดาเกี่ยวกับเวก้าพัง ที่สัญญาณขาดหายไปเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ ส่วนห้าผู้เฒ่าถามว่ายังเหลือเวกาพังอีกกี่คน ยอกตอบกลับว่าเหลือสองคน ลิลิธและแอตลาส พวกเขาต้องการกำจัดให้หมด ห้าผู้เฒ่าจึงแยกกันไปตามล่าพวกเขา ต่อมาฉากก็เปลี่ยนไปที่เรือของเผ่าคนยักษ์ที่กำลังออกจากเกาะเอ็กเฮด ดอรี่ โบร็อกกี้และลูฟี่กระโดดขึ้นไปบนเรือ บอนนี่ใช้พลังของผลปีศาจทำให้พลเรือโทดอยและพลเรือโทบลูกราสกลายเป็นเด็กเพื่อให้หนีได้ง่ายยิ่งขึ้น ลูฟี่ได้ทักทายทุกคนที่อยู่บนเรือ มาร์คัสมาสกำลังบินไปยังเรือของเผ่าคนยักษ์ แต่ลูฟี่กลับตรงไปที่ห้องครัวของเรือเพื่อกินอาหาร ปล่อยให้ยักษ์สามคนป้องกันการโจมตีของมาร์คัสมาส ยักษ์ทั้งสามสามารถป้องกันการโจมตีได้บางส่วน แต่บางส่วนของเรือก็ถูกโจมตีจนไฟลุกไหม้ มาร์คัสมาสเตรียมที่จะโจมตีอีกครั้ง แต่ทะเลและเรือเริ่มสั่น เมื่อลูฟี่ปรากฏตัวขึ้นในร่างนิกะ มาร์คัสมาสดูตกใจ ในขณะที่ลูฟี่พูดกับบอนนี่ และกระตุ้นให้เธอพยายามกลายเป็นนิกะเหมือนเขา ในหน้าสุดท้ายของเรื่อง บอนนี่ใช้พลังจากผลปีศาจทำให้เธอกลายเป็นนิกะที่มีรูปร่างเหมือนกับลูฟี่ ซึ่งรวมถึงผมขาวหยักศก ตาสีขาว เสื้อผ้าขาวทั้งหมด ยกเว้นสายคาดเอวที่มีสี และเมฆพันรอบคอและแขน เธอเลียนแบบร่างกายของลูฟี่ได้ทั้งหมด ขณะที่ลูฟี่ทำท่าหัวเราะเหมือนกับตอนที่เกียร์ห้าถูกเปิดเผยครั้งแรก หุ่นยนต์ยักษ์รู้ได้ถึงการกลับมาของสองนักรบ ขณะที่มาร์คัสมาสกำลังมองดูอย่างเงียบๆ ลูฟี่ยิ้มกลับไปที่มาร์คัสมาส ขณะที่บอนนี่พูดกับลูฟี่ว่าเป็นอิสระสุดๆ เจกาเซียแซตเติร์นและเชฟเพอร์ จูปิเตอร์ สมาชิกห้าผู้เฒ่า ต่างรู้สึกถึงการปรากฏตัวของนิกะ และกำลังรีบกลับไปช่วย นี่คือตอนที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น และการเปิดเผยใหม่ที่น่าทึ่ง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการฟัง และรอตอนต่อไปอย่างตื่นเต้น ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป ขอบคุณครับ